มาเอายาแต่เดือนก่อนเดือนวันที่8 เดือนก่อนมันมา
สวัสดีครับ ช่อง ป้าอรพี่สาวลุงพล
มันก็เลยมาอยู่พี่แล้วยาพ่นมันยังย่างอยู่เอายามัน
ป้าอรมาเยี่ยมปู่กับหลานสาว
อ๋อเมื่อก่อนเรามียาพ่นมีอะไรเนาะ
อันนี้มันยาพ่นเบิด 3 อาทิตย์นี่แหละ
ลูกสาวป้าอรเองครับ
อือฮึ
ชื่อน้อง ลูกนก
โทรมา ก็เลย มีอาการขึ้น
ปู่อาการดีขึ้นนะครับ
5 โมงเกลือไก่
อ่าฮะ
ที่ก็ปกติดีอยู่ก็ได้เฮาอยู่นำกันแหละ
คงจะออก จากโรงพยาบาลวันนี้
ครับ
ปกติดี5 โมงมาถึงเวลาเกลือไก่กับเกลือไก่ เกลือไก่แล้วมาอาบน้ำมันแล้วแต่ไปเว้นเลย อาบน้ำมันขึ้นมา เย็นหายใจขึ้นหอบหอบเลย
อืม
เอายาดมดมก็บ่อยู่ หายาดมบ่ได้เลย ยาน้องกะซีเลยว่าเจ้าเป็นอีหยังเจ้าคือดมยาผู้เฒ่าคือหายใจแห้ง
อืม
โอ้ยโลกข่อยสิขึ้นแล้วไปซ่อมเบิ่งห้วยห้วยแล้วว่า เอิ้นเขาพาไปหาหมอแล้วว่า เขาก็เอิ้นหาเขาข้างนอก
ลูกชายเป็นผงที่ขนาดเลย
ผมตัวมีผู้ผมเป็นเฮ็ด
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเขาหูดังบ่เขาไปอยู่ในปอดก็เลยเมื่อย
โคบเบิดนั่นแหละโคบเบิด โคบเบิดทั้งเผาขยะพร้อม
อ๋อ
อืม
เรื่องมีผู้สูบบุหรี่อยู่น้ำรอพวกนั้นก็สูบหลายคนอยู่เขาเจ้า
โอ้
ก็ถือกินกะลบอยู่ออกไปแต่ว่ามันก็ส่วนสะสมมันหลายเนาะ
อืม นี่นี่นี่ ใส่นี่ ปิดเลย
เดี๋ยวจะหามาสิอยู่
โอ้อยู่บ้านลูกชายเจ้าน่ะเป็นกระสอบเลย
บ่เห็นเลยตะกี้มันเห็นอยู่เลยผมหาบ่เห็นเลยกระลังจะเขาใหญ่ไปใส่ตะกี้เป็นกระลัง
บอกว่าต้องใส่ที่ว่าก็อะไรนะที่ว่ากัน
ที่กรองอากาศ
กรองอากาศ
กันฝุ่น
3M เลยอะ
กันฝุ่น
กันอากาศใช่ไหมคะ
ไอตัว 3M อะ
N95 อะไรนะคะ
อ๋อ
จะหายใจคล่องไหมล่ะทีเนี้ยอันนั้นยิ่งอึดไปใหญ่เลยเหมือนกันนะแต่ก็กันได้
โอ้ ได้เห็นหน้ารอปู่เลยเองงั้นน่ะ
ปิดอย่างนี้ก็
ต้องหาหมอ
ถือว่าช่วยได้นั่นอยู่
ระดับหนึ่งค่ะ
จ้า
ช่วยอะไรนะ
ก็ยังดีกว่าเราไม่ปิดอะไรเลย
ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับขอฝากช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยครับ
เพราะว่าอะไรอะไรก็เยอะแยะเนาะผ่านเข้ามานะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
คนก็หลวงก็หลาย ฝุ่นก็เยอะ